สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจริงๆ เป็นคลิปที่ต่อเนื่องมาจากหลายเดือนก่อนนะครับที่ผมมีปัญหาเรื่องของเจ้ารอก Browning Andaman นะครับ เนี่ยครับ เป็นเบอร์ 8000 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจริงๆมันเป็นรอกที่ ผมใช้งานมันน้อยมากๆนะครับน้อยจริงๆนะครับใช้อยู่ไม่เกิน 2 ครั้งนะครับแล้วก็มันก็มีปัญหานะครับมีปัญหาอะไรก็คือตัวกรีดเสียงด้านใน มันหักนะฮะ มันหักโดยที่ปลายังไม่ได้ลากนะครับ คือบางครั้งเนี่ยเราแค่ ตีสายนะครับแล้วก็มีการหมุนสปูลบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมแก้ไขมันแล้วนะครับวิธีแก้ไขนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เนี่ยตอนนี้เสียงมันกลับมาแล้วนะครับ เสียงมันกลับมาได้เพราะว่าเนี่ยครับ เดี๋ยวผมใช้อันนี้ไขควงชี้ดูนะครับ ไม่แน่ใจมอง อย่างเงี้ยนะครับ เดิมเลยนะฮะ ตัวกรีดเสียงเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะเนี่ยมันจะเป็นตัวเป็นแผ่นสแตนเลสบางๆนะครับ โค้งมาแบบนี้นะครับแล้วบริเวณปลายทางด้านนี้มันก็จะไปขัดกับตัวเฟืองเวลาสปูลหมุน นะครับ ตอนแรกเลยพอมันหักเนี่ยก็เท่ากับชิ้นนี้กับชิ้นนี้นะครับ เนี่ยฮะชิ้นนี้นะฮะชิ้นที่เป็นเพจติดกับตัวสปูลนะครับ กับชิ้นที่มันเป็นเหมือนเป็นจะงอยโค้งออกมาแบบนี้ มันหักออกจากกันนะครับ ขาดไปเลยนะครับขาดแล้วก็ มันก็เลยกลายเป็นเรียกว่าเป็นไม่มีเสียงแล้วก็เหมือนเป็นรอกใบ้ไปนะครับเวลาสปูลหมุนก็ มันก็จะเงียบนะครับ จากเดิมผมก็จะแก้โดยการใช้ พวกกิ๊ปดำนะฮะ เนี่ย กิ๊ปดำนะครับผมก็ไปหาซื้อมานะครับแล้วก็มาใช้กาวร้อนนะฮะ มาติด นะครับมาติดมาดัดนะครับแต่ว่า สุดท้ายมันก็หักอีกนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับแต่เนื่องจากผมเก็บ ตัวชิ้นส่วนที่มันหักแบบนี้นะครับผมเก็บเอาไว้นะ ผมเก็บไว้แล้วผมก็เลยเอามาลองต่อนะฮะ ซึ่งผมดูแล้วล่ะมันเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับสแตนเลสแบบนี้ คือใช้บักกีมาลองเชื่อมดูมันก็ไม่ติดนะครับติดยากนะติดก็ไม่แน่นนะแป๊บเดียวก็หักอีกนะครับสุดท้ายผมเลยใช้วิธีนะครับเนี่ยครับจะเห็นว่าตอนนี้ผมก็ใช้ เดี๋ยวลอง มามองใกล้ๆนะครับผมก็เลยเอาลวดนะเอาลวดมามัดเลย นะครับ เนี่ย ลวดเป็นม้วนอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็อาจจะหาเส้นเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับอันนี้พอดีที่บ้านมันมีเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเอามามัด นะครับมามัดแบบนี้เลยฮะตามรูปนี้เลยนะครับเนี่ย โค้งมาแบบนี้นะครับจริงๆตรงนี้มันแล้วแต่เราจะดัดแปลงแล้วฮะนะฮะโค้งมาแบบนี้ครับ ยื่นมาแล้วก็มัดนะครับมัดบริเวณนี้ เพราะว่าจุดที่มันขาดออกจากกันก็คือบริเวณนี้นะครับผมก็เลยมัดเสร็จใช้คีมย้ำ นะครับเอาคีมบีบให้มันแน่น นะฮะพอมันแน่นนะครับผมก็เทกาวร้อนหยดลงไป ประมาณ 2-3 หยดนะครับบริเวณนี้นะครับเพื่อให้ไอตัวลวดเนี่ยมันติดกับ ตัวแผ่นชิ้นสแตนเลสตัวกรีดเสียงตัวนี้ให้มากที่สุดซึ่งจริงๆก็ต้องบอกว่ากาวร้อนก็อาจจะไม่ค่อยแน่นนะครับ เพราะว่ากาวร้อนเนี่ยเวลามันโดนความร้อนมากๆมันจะกลายเป็นกรอบแล้วมันก็อาจจะหักหลุดออกไปอีก นะครับแต่ว่าตอนนี้ความแน่นของมันก็คือมันมีตัวลวดมามัด นะครับ พอมันมัดแล้วนะครับตอนนี้เท่าที่ผมดูเนี่ยมันก็ ถือว่าแข็งแรงขึ้นนะครับแข็งแรงขึ้นแต่ว่าจะใช้ได้ทนทานแค่ไหน ก็อันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เอาไปใช้นะครับ ซึ่งจริงๆวิธีแก้เนี่ยจะสามารถซื้อตัวนี้เปลี่ยนเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเนื่องจากรอกเนี่ยผมเพิ่งซื้อมาได้แค่ ต้องบอกว่าซื้อมาแค่ประมาณ2เดือนนะครับในตอนนั้นนะครับ แล้วพอมาตกได้ประมาณ2ครั้ง โดยที่2ครั้งเนี่ยปลายังไม่ทันได้ลากเนี่ยคือข้อสำคัญคือปลายังไม่ทันได้ลากเลยนะครับ เราแค่หมุนเองนะครับเราแค่บางทีตีสายไปแล้วเรามีการ กอสายบ้างจับสปูลหมุนเล็กๆน้อยๆแค่นี้นะครับ ปรากฏหักนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันบอบบางเกินไปนะครับสำหรับรอกเบอร์ 8,000 ขนาดนี้นะครับ ก็เนี่ยครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับ เนี่ย ตอนนี้ จะสังเกตว่า เสียงกลับมาแล้วนะครับแต่ทนหรือเปล่าไม่รู้นะครับยังบอกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ สายเอ็นดึงสายออกมาเลยนะครับ เนี่ย สมมติว่าปลาดึงนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยถ้าปลาดึงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาใหม่นะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะปลาดึงครับ เนี่ยครับ ลองดึงแรงๆดูเลย เนี่ยครับ โอเคตอนนี้ ทำมาใหม่ๆเนี่ยมันอาจจะยังโอเคนะฮะ <laughs> ไปใช้จริงยังบอกไม่ได้ครับเดี๋ยวลองดูครับ แรกๆอาจจะยังดังครับแต่ว่าใช้ไปแล้วเนี่ยความทนทานเป็นยังไงยังบอกไม่ได้นะครับเนี่ยครับ แต่ว่าดูก็ดูดีขึ้นนะครับถ้าเทียบกับตอนแรกที่ผมเคยแก้ไขด้วยพวกกิ๊ปดำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยอันเนี้ย เนี่ยดูดีขึ้นเยอะนะครับเพราะว่าจุดตรงนี้มันแข็งแรงขึ้นแล้วนะครับถ้าเกิดมันจะต้อง หักอีก นะครับ จุดที่หักนะครับผมมองตอนนี้ เป็นไปได้ก็คือบริเวณโค้ง ตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ โค้งตรงนี้ บริเวณโค้งนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าจะหัก อีกครั้งเนี่ยผมคิดว่าผมคงจะ อาจจะ ซื้อชิ้นนี้ใหม่ แต่มันชิ้นนี้ใหม่ก็คือมันก็บอบบางอยู่ดีแหละนะครับของใหม่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเพราะว่าตอนที่ผมซื้อรอกเนี่ยมันก็คือของใหม่ นะครับพูดง่ายๆก็คือมันเป็นจุดอ่อนของไอ้รอกรุ่นนี้นะหรือว่ายี่ห้อนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเบอร์อื่นเป็นหรือเปล่าแต่ว่าเบอร์ 8,000 นะครับอันนี้ผมซื้อเบอร์ 8,000 เป็นนะครับมีปัญหา หักง่ายนะครับแล้วผมก็ ลอง ดูแล้วเนี่ยมีคอมเมนต์ที่เขาแจ้งมาใน YouTube Channel เนี่ยของผมนะครับ ก็มีบอกเหมือนกันนะครับว่าของเขาก็หักเหมือนกันนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็น่าจะเจอปัญหาแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าของผมมันหักเร็วมากนะครับ ไม่เกินเรียกว่าปลายังไม่ได้ดึงอ่ะเอานะเป็นว่าจะกี่เดือนกี่ปีไม่ต้องไปสนใจครับเอาว่าปลายังไม่ทันได้ดึงนะครับเราแค่ใช้งานตีสายแล้วก็ปรับหมุนบ้างเล็กน้อยเนี่ย ไม่ทันไรครับหัก ก็นั่นแหละครับผมก็เลยแก้ไขนะครับโดยวิธีนี้นะครับตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไปลองตกจริงนะครับก็เอาไปใช้งานจริงดูว่าเป็นยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวได้ผลลัพธ์ยังไงเดี๋ยวมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าตอนนี้แก้ไขด้วยวิธี ใช้ลวดนะครับ บางคนอาจจะมีเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับใช้ลวดมัดไปเลยนะครับมัดแล้วก็หยดกาวร้อนลงไปเลยครับแบบนี้น่าจะแข็งแรงขึ้นนะครับแต่ว่าทนหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอเคนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับไอ้ทดสอบไอ้ตัวรอกตัวนี้นะครับสวัสดีครับ